ตำรวจทางหลวงเข้าแจ้งความหลังถูกเฟซบุ๊กอวตารโพสต์ทวงเงินกู้ เข้าแจ้งความเตือนภัยเจอแบบนี้อย่าโอนเงิน เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 10 มีนาคม 2566 ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ดาบตำรวจ สราวุธ รังกาแกม หัวหน้าบริการประชาชนตำรวจทางหลวงไทรโยคนำเอกสารหลักฐานเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโททิติ นกจันทร์ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพนมทวนว่าถูกเฟซบุ๊กอวตารชื่อบัญชีหนึ่งได้นำภาพตนเองไปตกแต่งให้เป็นภาพที่หวังทำให้ตนเสียหายโดยอ้างว่าทวงเงินกู้ไม่ชำระคืนประจานให้อับอายและมีการสนทนาเชิงข่มขู่ตนเลยตัดสินใจเข้าแจ้งความและขอเตือนภัยให้ประชาชนได้ทราบถึงพฤติกรรมของมิจฉาชีพในรูปแบบนี้อย่าหลงเชื่ออย่าโอนเงินไปเด็ดขาดดาบตำรวจสราวุธ รังกาแกมเล่าว่าตนไม่เห็นโพสต์นี้แต่เพื่อนๆเห็นจากกลุ่ม Facebook ต่างๆโดยในภาพมีข้อความว่าแฉคนโกงอย่าให้มีที่ยืนในสังคมและโกงมิจฉาชีพ อยากจบโทร 099-862-4388 มีภาพหน้าเฟซบุ๊กตนอ้างว่าค้างชำระเงินกู้ผ่านแอปไม่ยอมคืนเงินและใช้บัญชีชื่อที่สร้างปลอมขึ้นมาไปโพสต์ประจานในกลุ่มเฟซต่างๆและหน้าเฟซตนจึงเข้าไปดูก็พบว่ามีการนำภาพตนกับเพื่อนเป็นภาพที่ไปทำกิจกรรมต่างๆแต่เป็นภาพที่มีตนอยู่จริงและทำให้เกิดความเสียหายกับตนและบุคคลในภาพอีกด้วยตนจึงลองติดต่อกลับไปตามเบอร์โทรเพื่อแอดไลน์คุยกับบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ก็มีการสนทนาเชิงข่มขู่และให้หมายเลขบัญชีธนาคารมาด้วยเมื่อตนลองคุยก็มีการให้แอดไลน์เพื่อให้คุยกับแอดมินแจ้งขั้นตอนการชำระเงินคืนตนก็มีความกังวลใจจากภาพเหล่านี้ทำให้บุคคลอื่นเสียหายจึงตัดสินใจแจ้งความและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายและขอเตือนภัยไปยังประชาชนทุกคนขนาดผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมันยังไม่กลัวเลยฉะนั้นถ้าเจอลักษณะแบบนี้อย่าตกใจอย่าไปคุยด้วยให้ปรึกษาคนในครอบครัวหรือเข้ามาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจขอคำแนะนำอย่าหลงโอนเงินให้เด็ดขาด
นะครับ ก็ขอเตือนกลุ่มพวกมิจฉาชีพกลุ่มพวกนี้นะฮะหยุดเถอะครับอย่าไปทำเลยครับ คือถ้าไปโดนพี่น้องประชาชนที่เขาลำบากอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณยังไปทับถมเขาเนี่ย นะเขาก็ลำบากมากขึ้นพวกคุณหยุดเถอะครับไปหาอาชีพอื่นทำนะครับคุณไม่รอดหรอกครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะรวบรวมข้อมูลในส่วนของผมด้วยนะครับติดตามกลุ่มพวกคุณตัวนี้ผมก็ได้ ส่วนหนึ่งก็ส่งไม่ใช่แจ้งความอย่างเดียวก็ส่งไปทุกส่วนนะครับ ส่งว่าตอนนี้มันมี และกลุ่มแบบนี้กลุ่มมิจฉาชีพแบบนี้อยู่นะครับ ก็ฝาก คนที่โดนนะครับไม่ต้องตกอกตกใจนะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่อย่าไปตกอกตกใจ นะครับให้ตั้งสติไว้แล้วก็ไปหา ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือเขาว่าโดนแบบนี้นะครับก็ ขอฝากแค่นี้ครับ